ครับคลิปนี้ครับก็จะมานะครับ แบ่งปันในเรื่องของการเปลี่ยนนะครับชื่อ referral link นะครับของเราหรือลิงก์แนะนำของเรานะครับใน Metfi นะครับครับตอนนี้เราก็กดเข้ามาที่กระเป๋านะครับAccount ที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับนี้นะครับเป็น Metfi ดาวโจนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับก็นะครับอย่าลืมครับเราต้องมี BNB นะครับเป็นค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมนะครับต้องมีนะครับ ตรงนี้มีเตรียมไว้แล้วครับประมาณ1ดอลลาร์กว่าๆน่าจะพอครับครับกดเบราว์เซอร์เลยครับกดเบราว์เซอร์นะครับ พอกดเข้าเบราว์เซอร์ปุ๊บครับโอ้มาครับหน้านี้นะครับตอนนี้ราคาเหรียญก็ประมาณนี้ครับกดที่3ขีดซ้ายมือบนนี้ครับ3ขีดซ้ายมือบน นะครับแล้วก็กดไปที่ My Account เลยครับ My Account นะครับจิ้มไปหนึ่งทีครับ เสร็จแล้วนะครับมาหน้านี้ให้เลื่อนนะครับเลื่อนลงไปข้างล่างครับ เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยครับน่าจะข้างล่างสุดเลยเห็นไหมครับตรงนี้นะครับ <coughs> เราสามารถนะครับเปลี่ยนนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับนะครับจิ้มไปที่นะครับ ปากกาตรงนี้ครับจิ้มไปตรงปากกาหรือดินสอตรงนี้เพื่อจะเปลี่ยนชื่อนะครับ แต่ตัวนี้เขาใส่ชื่อโจไว้แล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับผมจะเปลี่ยนให้ดูที่จริงแล้วเขาแก้ไว้เรียบร้อยแล้วครับแต่จะทำเป็นคลิปตัวอย่างครับกดที่ปากกาครับกดที่ปากกาเห็นไหมครับ พอกดที่ปากกาเห็นไหมครับเนี่ยครับชื่อนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์นะครับผมจะเพิ่มเติมเป็นโจ01ก็ได้ครับให้เขาไปนะครับโจ01ครับ ตรงนี้ก็สามารถแชงได้เลยครับ นะครับถ้าชื่อเปลี่ยนแล้วไปซ้ำกับชื่อคนที่มีการใช้อยู่แล้วนะครับ จะไม่สำเร็จนะครับต้องเปลี่ยนใหม่นะครับต้องแก้ไขใหม่เพราะนั้นเวลาเราทำไม่สำเร็จก็ดูนะครับเขาจะแจ้งว่าชื่อนี้มีการใช้แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อใหม่ครับตรงนี้พิมพ์เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับผมพิมพ์เรียบร้อยแล้วครับจากโจเป็นโจ01แต่ใครที่ยังไม่เปลี่ยนชื่อไว้ในตอนสมัครตอนแรกก็จะขึ้นไปเป็นตัวเลขอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยครับเราก็มาเปลี่ยนได้นะครับ กด change ครับ นะครับกด change ได้เลยนะครับ พอกด change ปุ๊บก็ทำการนะครับระบบกำลังทำการเปลี่ยนอยู่นะครับเห็นไหมครับก็จะมีนะครับ จ่ายค่า BNB นะครับเห็นไหมครับเนี่ยประมาณนะครับ ไม่กี่บาทหรอกครับประมาณน่าจะประมาณสัก 2-3 บาทใช่ไหมฮะ 0.0048 BNB นะครับตรงนี้ครับนิดเดียวเองครับกด confirm ครับ กด confirm เรียบร้อยนะครับรอระบบ connect อยู่ครับกำลัง transaction อยู่ครับ รอนิดนึงครับกำลังนะครับ โอเค transaction เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่านะครับลิงก์ได้กด go back กลับครับกด go back นะครับดูที่ว่าชื่อได้เปลี่ยนนะครับ ถูกต้องไหมครับกดไปที่3ขีดซ้ายมือบนนะครับ recheck นะครับ recheck เห็นไหมครับชื่อนะครับโจได้เปลี่ยนเป็นโจ01เรียบร้อยแล้วครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แบ่งปันการเปลี่ยนชื่อ นะครับ ในลิงก์แนะนำของ เมตไฟดาวครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ